จะเสียแชมป์เพราะตกตาชั่งก็ช่างมันครับต้องมาตะบันหน้าให้รู้จักกันไปเลยครับนี่ครับนี่คือไฟล่าสุดของเขาคนนี้ครับเขาคือยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กนะครับแชมป์ k1 นะครับผมซึ่งน้องได้เสียแชมป์ไปแล้วหลังจากที่ชั่งน้ำหนักโดยเกินมาหนึ่งร้อยกรัมนะครับเลยเรียกว่าตกตาชั่งครับเสียเข็มขัดครับซึ่งถ้าไฟนี้เขาเจอกับทางของอินากาคิชูครับถ้าไฟนี้อินากาคิชูผู้นี้ชนะเขาก็ได้แชมป์ทันทีแต่ถ้ายอดขุนพลชนะก็จะกลายเป็นแชมป์ว่างนะครับโอ้เรียกว่าแรงกดดันก็ไปอยู่ที่ทางด้านของยอดขุนพลครับเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมครับไฟนี้ต้องเรียกว่ายอดขุนพลนี่โดนบทลงโทษด้วยครับก็คือทางด้านของ k1 ครับจะหักแต้มยอดขุนพลก่อนไปเลยครับหนึ่งแต้มนะครับผมอายุสามสิบปีครับยอดขุนพลครับจากประเทศไทยครับยอดขุนพลยอดขุนพลโดนหักแต้มก่อนหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็โดนหักค่าตัวด้วยนะครับเอาละครับเรียกว่าแรงกดดันไปอยู่ที่ยอดขุนพลนะครับทั้งคู่ครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดครับเดือนพฤษภาคมนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดครับเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้าหรือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับโอ้มีมี status ให้ดูด้วยนะครับโอ้คะแนนต่างๆมากมายครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเจอกันในรายการ k1 Beyond ครับที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นครับทางด้านของยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กครับหรืออีกชื่อก็ยอดขุนพลสิทธิ์มนชัยหรือยอดขุนพลยอดขุนพลมวยไทยหรือยอดขุนพลหมูทองอะคาเดมี่เอาละครับต้องมาดูว่าน้องจะเป็นยังไงนะครับผมจังหวะนี้ครับนักชกจากจังหวัดสมุทรสาครครับยอดขุนพลครับเคยได้ทั้งแชมป์รายการ Top King World Series ครับเคยได้แชมป์ของรายการ Max มวย Extreme นะครับแล้วก็แชมป์ k1 นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ได้แชมป์ k1 แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วครับเพราะว่าน้องเสียเข็มขัดนี่ครับโดนหักค่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คำที่อธิบายบอกไว้นะครับแล้วก็โดนตัดแต้มไปก่อนเลยครับหนึ่งแต้มครับโอ้โหทำให้โอกาสชนะนี่เหมือนทางรายการจะทำให้ทางด้านของยอดขุนพลนี่มีโอกาสชนะน้อยลงไปอีกครับเรียกว่าเอื้อประโยชน์ให้กับฝั่งของผู้ท้าชิงอย่างมากครับตกตาชั่งน้ำหนักเกินแค่หนึ่งร้อยกรัมครับน้ำหนักเกินแค่หนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นแต่กฎก็ต้องเป็นกฎครับอ่ะยอมรับตามกฎครับเรามาดูกันดีกว่าครับแหมกฎมาแบบนี้เสียแชมป์ไม่พลือครับตกตาชั่งไม่พลือก็มาตะบันหน้าให้มันรู้จักกันไปเลยครับจังหวะนี้ครับนี่ก็ช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้ coachcheirtv ครับเอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ก็ใส่หอมแดงใส่พริกใส่มะนาวครับต้มยำปลาทูร้อยแรงแน่นอนครับช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับเอาละครับจังหวะนี้ยกที่หนึ่งครับทางด้านของชูครับกางเกงสีขาวครับยอดขุนพลกางเกงสีดำครับขาวกับดำเลยครับแหมเอาละครับทุบไปหนึ่งทีครับโอ้โห แหมมีนัยยะหรือเปล่าครับให้สีขาวกับสีดำแบบนี้ครับอื ดูดิครับจังหวะนี้แข้งซ้ายไม่โดนขวาคืนไม่โดนครับ เข้าไปแค่แค่ครับ ชิงแชมป์เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้า อินากาคุชูครับชนะก็ได้แชมป์ครับแต่ถ้ายอดขุนพลชนะจะกลายเป็นแชมป์ว่างครับขวาไม่ถึงครับ ยอดขุนพลครับ โอกาสชนะมีให้ไม่เยอะครับยอดขุนพลต้องทำได้ดีกว่าครับเพราะว่าโดนตัดไปก่อนหนึ่งแต้มครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ กอดไว้ก่อนครับ เอาละครับเรียกออกมาครับมัดขวาครับยอดขุนพลครับ โอ้ระวังครับยอดขุนพลออกนี่ใช้หัวอย่าใช้หัวโมงเลยน้องบ้าวอย่าใช้หัวโมงนะครับ แข้งขวาจอขาครับแต่ของยอดขุนพลครับแม่ร่างกายของชูนี่ร่างกายดีครับกล้ามเนื้อเห็นชัดเจนครับชูครับ หมัดหนึ่งมาเจอหมัดขวายอดขุนพลดักไว้ครับจังหวะนี้หมัดแม่นกว่าครับยอดขุนพลกระโดดเข่าลอยครับ เข่าเสียบแหลมเพียบๆเลยครับแหมเข่าแหลมเพียบเสียบไส้เสียบพุงครับ ไม่ยอมปล่อยครับ อ่ะปล่อยออกมาเองครับจังหวะนี้ แข้งขวาครับตามด้วยหมัดขวาหนึ่งสองสามสี่ครับแหมมาเป็นชุดครับยอดขุนพลครับร้อยครับร้อยครับแหม ร้อยแรงแกงงัวเลยครับผมจังหวะนี้แข้งขึ้นมาครับเจอหมัดหนึ่งสองจากยอดขุนพลครับ ทางนั้นของชูขยับเดินเข้าหาครับ ขวาไม่ถึงครับเข้าไปแค่ๆเลยน้องบาวเวอร์แข้งแม่จระเข้ฟาดหางมาแต่โดนไม่เต็มข้อนะครับ ยอดขุนพลหมัดขวาครับจังหวะนี้ อย่าเลาๆแล้วกันครับเลาๆเดี๋ยวนี้มีล้มยาวทั้งยืนครับ อย่าเลาๆขยับประมาทอย่าเลินเล่อครับจังหวะนี้หนึ่งสองมาครับทางด้านของชู ขยับเดินเข้าหาครับขวาครับ ชูครับไม่โดนครับ เหยียบขวาคู่ครับชูครับ ยอดขุนพลขยับเดินเข้าหาครับชูนี่ก็ยับคู่ไว้ก่อนครับคู่ไว้ก่อนนะทางด้านของชูจังหวะนี้ หมัดหนึ่งสองสามครับหลบได้ดีครับกระโดดเข่าลอยอีกแล้วครับโอ้ กระโดดเข่าลอยแล้วกอดทันทีครับเทคนิคนี้ครับเวลาชกคิกบ็อกซิ่งครับหมัดขวาครับ จังหวะนี้แล้วกอดไว้ครับกอดให้กรรมการแยกนะครับ อ่าอ่าอ่าไม่ยอมแยกครับอ่าดันออกมาครับหมัดซ้ายครับทางด้านของชูครับ ยอดขุนพลปักหลักไว้อยู่นี่ขวาเจอขวาเจอซ้ายเลยนะครับ มวยขวาเจอมวยซ้ายครับแข้งซ้ายจอขาครับด้านของชู ยอดขุนพลกอดไว้ก่อนครับ ตบตบน้องมาแยกนะแยกนะอ๋อแยกนะจังหวะนี้หนึ่งสองครับอ้าว อ๋อนี่ถ้าแยกกันเองแล้วต่อยได้ทันทีเลยนะฮะไม่ได้รอกรรมการแยกครับหนึ่งสองครับเทคนิคนี้ครับเทคนิคใหม่นะฮะ ทางด้านของใครที่น้องๆนักมวยไทยที่ชกคิกบ็อกซิ่งครับดูไว้ให้ดีครับ เทคนิคคิกบ็อกซิ่งนี่ยอดขุนพลนี่ค่อนข้างจะช่ำชองแล้วครับหมัดซ้ายเจอหนึ่งสองคืนครับกระโดดเข่าลอยสิบน้ำเพียบแล้วต่อด้วยหมัดทันทีครับยอดขุนพลกระโดดหมัดเข้าไปครับหมัดขวาทุบหมัดขวาครับอ้าวหันหลังให้นะครับนี่บอกหัวโค้งครับ บอกกรรมการว่าแม่พี่เบ้าไอ้เบ้านี่ฉายหัวโค้งนี่หัวเค้กพุ่มนี่หมดแต่เดียว อืมกรรมการต้องเข้ามาเตือนนะฮะ อย่าอย่าทำอย่าทำให้อย่าทำให้เห็นทำเนียนๆ <laughs> หยอกครับหยอก มาดู ring girl ดีกว่าครับโอ้ ring girl วันนี้หุ่นดีครับหุ่นแบบนี้นี่ออกกำลังกายมาอย่างแน่นอนครับ อืมเห็นแล้วรู้สึกมีพลังครับและสดชื่นครับ อ่าโยกไปตามจังหวะด้วยนะครับขอบคุณตากล้องนะครับตากล้อง k1 สุดยอดครับให้ไปเลยครับสิบคะแนนฮ่าฮ่า เอาละครับอย่าลืมอย่ามัวแต่มองลิงเกิลเพลินนะฮะอย่ามัวแต่มองลิงเกิลเพลินฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับในช่องทาง Facebook อย่าลืมกดติดตามกด Follow ครับในช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ใส่ต้มยำครับจังหวะนี้ครับร้อยแรงอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เอาพี่บ่าวเพิ่มน้องบ่าวเพิ่มมาพี่สาวเพิ่มน้องสาวเพิ่มมาแหลมมวยกันต่อครับผมจังหวะนี้ มาดูมวยกันต่อครับ แบบนี้ แหมหน้าตาถือว่าใช้ได้ครับทางด้านของนักชกญี่ปุ่นชูผู้นี้ครับ นะฮะสเปคสเปคสาวสาวๆแล้วครับนะ ของเรานี่ก็หล่อเข้มครับยอดขุนพลครับจังหวะนี้ยกที่สอง แข้งขวาสาดมาก่อนครับทางด้านของชู ยอดขุนพลนี่ไม่ลกลกเลยครับหมัดขวายิงไปครับมีสติตั้งมั่นอย่างดีครับ ทั้งที่มีแรงกดดันนั่นไงครับแข้งขวาครับ แรงกดดันเยอะนะครับท่านของยอดขุนพลครับ เพราะว่าต้องเอาเอาให้ขาดเลยครับโดนตัดไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับจากการที่ ตกตาช่างนะครับเสียแชมป์นะครับแข้งซ้ายมาครับหมัดขวาคืนครับ จังหวะนี้ ขู่ไว้ก่อนครับท่านของชูแข้งขวาเตะขาครับยอดขุนพลครับ แข้งซ้ายมาครับชูครับ ยอดยอดขุนพลหมุนวนออกมาครับจังหวะนี้ แหมลิ้นจะพันกันนะครับผมครับจังหวะนี้กดไว้ก่อนครับ แยกให้นี่ปล่อยให้แยกกรรมการปล่อยให้แยกเองแล้วนะฮะดูนะของ k1 กรรมการปล่อยให้แยกเองนะครับ ทีนี้มันจะมีจังหวะตกติกที่แยกออกมาแล้วต่อยทันทีครับหนึ่ง สอง สามครับยอดขุนพลครับ สี่หมัดครับเมื่อสักครู่หมัดขวามาครับชูเจอหมัดขวายอดขุนพลจังหวะนี้เข่าซ้ายครับเจอหมัดขวาคืนเหมือนกัน หมัดหนึ่ง สอง สามตามด้วยเข่าขวาทันทีแล้วกอดทันทีครับ แหมเข่าแล้วกอดทันทีครับนี่ปล่อยปล่อยให้แยกเองครับดูครับ ปล่อยให้แยกเองครับถ้าไม่แยกเองกรรมการก็จะแยกให้ครับอ่า อ่า ผมเพิ่งเห็นนะฮะผมเพิ่งเห็นเทคนิคนี้นะครับหนึ่ง สอง สามครับ กระโดดเข่าลอยครับจังหวะนี้เข้ามาครับหมัดซ้ายครับโอ้เจอฮุกซ้ายครับหน้าขมำความตูงเลยครับนอนตะแคงแมงเทงกรรมการบงมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเลยครับโอ้มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ มันเกิดขึ้นรวดเร็วเสียเหลือเกินครับ โอ้หมัดหมัดน่าจะเป็นหมัดฮุกซ้ายครับ หมัดฮุกซ้ายเข้าทัดดอกไม้หรือเปล่าครับ ทางรายการมีภาพช้าแน่นอนเดี๋ยวมาดูครับโอ้เรียบร้อยครับ แม่แต่เสียดายก็ก็ถือว่าเป็นการ ป้องกันอดีตแชมป์นะฮะ ใช้คำนี้แล้วกันครับ โอ้ก็ก็เป็นแชมป์ว่างครับ ชนะไปแต่ก็เป็นแชมป์ว่างครับไม่เป็นไรครับก็ไว้ลายครับ นี่ครับ โดนหักคะแนนไม่พลือครับโดนตัดค่าตัวไม่พลือครับ ตะบันให้มันรู้จักกันไปเลยครับนี่ท่านวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐนะฮะ ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ดูครับดูภาพกันอีกทีครับจังหวะนี้ครับโยนเข่าไปก่อนครับ เข้ามาครับตุ๊ดตุ๊ดหมัดซ้ายครับผางผางอ๋อหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายเข้า ทัดดอกไม้ครับคุณผู้ชมครับดูครับฮุกซ้ายผางเข้าให้โอ้แล้วไปเลยครับ แล้วทางนั้นของยอดยอดขุนพลนี่หมัดหนักอยู่แล้วด้วยครับโอ้เข่าสุดเลยครับหน้าขมำความตรงมงทุงฟ้าเลยครับ คือหน้าขมำพื้นแล้วก็ก้นชี้ฟ้าเลยครับ โอ้สุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ขอดูอีกครั้งครับ แม่ภาพช้าเขาภาพช้าเขายังเร็วไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อน stop ครับ ผมมีเทคโนโลยีภาพช้าโดย โดยโค้ชเชครับ <laughs> กดของ YouTube ครับ ดูครับ เราเรา เราย้อนมาเลยครับเราย้อนกันเองได้เลยครับปั๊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 บดูครับ เพราะว่ามันมันช้าไม่สะใจเราช้าได้เองครับ ไปครับดูจังหวะนี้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 คุณผู้ชมครับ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 โยนเขาเขาเขามีแอคโคด้วยนะแล้วจังหวะนี้นี่ชูเข้ามามาเหวี่ยงซ้ายซ้ายยอดพลซ้ายผาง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  ลงไปคุกเข่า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 ตั้งคุ้มคุ้มคุ้มเรียบร้อยร้อยร้อยดูอีกมุมมุมมุมหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับครับครับจังหวะนี้นี้นี้ โยนเข่าลอยลอยลอยผางผางผางเข้าไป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  แล้วจังหวะนี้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 ทางด้านของชูยิงหมัดขวามาหมัดฮุกซ้ายเข้าไปผางเข้าทัดดอกไม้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 นอน นอนหน้าขมำความตุงตุงไปแล้วแล้วหลับกลางอากาศเลยเลย หลับฝันดีดีดีเข้าเฝ้าพระอินอินอินเลยครับดูอีกครั้งครั้งเพื่อความความสะสะสะใจใจใจ หมัดฮุกซ้ายซ้ายซ้ายผางผางผางเขาให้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 ลงสุดสุดสุดคุกเข่าเข่าเข่าหน้าขมำถ้ำพื้นเลยครับตูดชี้ฟ้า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 โอ้โหโหลงไปกลิ้นลุงหลุนเหมือนลูกขนุนหนุนหนุนตกต้นต้นต้นเลยทีเดียวเชียวเชียวเชียวโอ้โห สุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ครับดีใจด้วยครับ ยังไว้ลายครับนี่ครับสมศักดิ์ศรีอดีตแชมป์ครับต่อก็เข้าไปแสดงน้ำใจครับ นี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับน้ำใจมวยไทยครับทางด้านของชูก็สุดยอดพี่บ่าวพี่บ่าวสุดยอดมาก สุดยอดพี่บ่าวเฮ้อนะน้องก็สุดยอดแล้วนะจังหวะนี้ นะครับ แล้วก็ข่าวสารล่าสุดก็คือทางด้านของยอดยอดขุนพลนี่ก็บอกว่า ประมาณว่าน้องเสียแชมป์ของเนี่ยไม่เป็นไรครับ เพราะ เข็มขัดต่อไปที่น้องอยากได้ก็คือเข็มขัดของรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับคุณผู้ชมครับ และก็อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับ อาจจะไม่ดีมีข่าวดีก็ได้นะครับว่าทางวันอาจจะติดต่อไปอาจจะนะครับใช้คำว่าจัดครับฮะ ยังไม่ชัวร์นะครับ รอการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ สมศักดิ์ศรีครับไว้ลายครับ แชมป์อดีตแชมป์ k1 แหม่เสียดายครับอดีตแชมป์ k1 ของไทยครับ ไว้อันนี้ใครครับ กล้องถ่ายมาทำไมครับ แล้วถ่ายคนนี้ดีกว่าครับนี่ครับชูครับโอ้ยังยังยังเดินหลงเหลงโครงเครงอยู่เลยครับชูครับ โอ้ ยังมึนอยู่ยังเมาอยู่เลยครับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงนะครับ ท่านของชูครับเอาละครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอแซกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้ Coach Cheir TV ครับ ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe ก็ใส่ต้มยำครับในช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม แหมได้แค่ถ้วยนะไม่เป็นไรครับได้ได้ถ้วยก็ไม่พื้นออกมาเออนะ ไว้ว่ากันไม่เราจังหวะนี้ ไว้ว่ากันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เขาเขาจะมีอะไรหรือเปล่าครับ เออไปไปอ่ะ น่าจะมีสัมภาษณ์นะฮะ อ่ะโอเคครับไปเลยก็ได้ครับ อ่าโอเคครับเป็นกำลังใจให้น้องยอดขุนพลด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ